สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับมีนานะคะ และเราก็อยู่กับเว็บ youlike1688 นั่นเองนะคะ เฮ้ยนี่เกมใหม่เหรอ อย่ารอช้าครับผม วิใช้ได้อยู่ อ๋อ นี่คืออะไรอ่ะอยากรู้ อะไรอีกอ่ะ อ๋อ คือทั้งหมดเหรอ บาร์ได้คำว่าบาร์นะคะ เอาว่ะหุยหุย หุยอยากได้อเลยทีเดียวนะคะ10 free spin นะคะ กับ ตัวบาร์นี่นั่นเองนะ เอาว่าบาร์ก็บาร์3ช่องแบบนี้ โอ้ big win 75 บาทนะคะ ใช้ได้จ้าเหลืออีก300 บาท to go นะ เราต้องแบบว่า ไม่ได้ ไม่ได้ ซื้ออีก มา ขออ อันแรกเลยทีเนี้ย เฮ้ยบวก15โอ้โหอันที่4เราจะ11หมดเลยนะ11 11เท่านั้น โอ้โห บาร์คำเดิมอีกแล้วว่า โอเค อย่างน้อยก็15 free spin นะคะ อย่ารักอะไรขนาดนั้นนะ ไม่นะ ยัง เฮ้ย75 บาทอีกแล้ว ตอนนี้เราขึ้นทุนแล้วนะคะผม75 บาท เพราะว่าเราซื้อ375 บาทนี่ใช่ปะ มา75 บาทนะคะ เอาละรอบนี้เราได้กำไรแล้วนะคะ เดี๋ยว ขอซื้ออีกสักรอบนึงแล้วกันเนาะ
Okay.
โอเคมา เรามาต่ออีก1รอบนะคะ การซื้อ free spin ครั้งที่3สุดท้ายแล้วละกันเนาะ ก็ได้ก็ดีนะคะ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เสียงอ๋อไม่นะโอ้ คือแบบ เราอะ จะได้กับทั้งหมดอะ เอ้ยทั้งหมดว่ะอุ้ยเชอรี่ทอง ได้50 free spin เลยนะคะ หมายถึงว่าเราจะถูกโฉลกกับการซื้อครั้งที่3มากไปเลยไม่รู้งงจัด เอาว่า50เลยเหรอ โอเคอีก50 บาทนะคะ เราจะรอดูว่าถ้ามันแบบ เต็มแมปอะมันจะยังไง มันจะได้เท่าไหร่ อันนี้50เออ นี่50 บาทสิแล้วสินะ ไปต่อจ้าไปต่อจ้าอีก32ครั้ง โอ้โห นี่50 บาท ปิ๊ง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  อ้าย ตกใจ นึกว่าจะ ทั้งแถว อ๋อ ตกใจหลอนหลอนเห็นนึกว่าทั้งแถบปะโถ เนี่ย ขอทั้งแถวหน่อย อีก5ครั้งสุดท้ายแล้วนะคะ เรามาลุ้นกัน เอาว่า50รัวๆเลย แต่ถ้าจะ50ทุกดอกก็ได้นะคะ ในอีก4ครั้งสุดท้ายนี้ อย่างน้อยก็ส่งท้ายได้50บาทนะคะ รอบสุดท้าย ก็วันนี้แตกมานะคะ617บาทนะคะ ก็เรียกได้ว่าแตกอยู่นะ ก็โอเคอยู่นะ เพราะว่าได้50 free spin กันเลยทีเดียวนะคะ ก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ